สวัสดีครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่ เทรลที่ใหม่นะมากับโอ๊ตนะ
อุปกรณ์ไม่มีนะครับ
นี่
มาแต่ตัว
จุ้ยครับจุ้ย
โดนเพื่อนวางยามาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง
พาสองนี้มาเปิดซิงวิ่งเทรลนะครับที่ ที่ไหนนะ
เขาตีนไก่
เขาตีนไก่จังหวัดนครนายกนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดู พร้อมยัง
นะ
ครับแต่วันนี้เป้าหมายเราแค่สิบโลก็พอ ชิวๆไป ออกเดินทางกันเลยครับ นี่เราตามแผนที่ไปเรื่อยครับ แต่ว่ามีบริการรถรับส่ง
ร้อยห้าสิบบาทผมเลย
โอนขึ้นมารอหมดแล้ว
ร้อยห้าสิบไป
นะครับทางเดี๋ยวเราจะไป เขาหัวหมวกก่อนนะระยะทางสองกิโล ไป นี่เรามาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับมาดูว่าเป็นยังไง ที่นี่กำลังเป็นที่ สนใจคนนิยมมา กันเยอะเนื่องจากเป็นที่ใหม่เนาะ ที่เดี๋ยวเราตามไปดูกัน เราตามป้ายไปนะครับป้ายนี่ เขาหัวหมวก ไปตามทางนี้เลย ตอนนี้เรามองเห็น ป้ายของเราแล้วครับนู่นเห็นไหม นี่ตรงที่ชี้อยู่เลยคนเยอะมากเลย บอกให้เขาเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ทำอะไรกันนะ
อ้าวรู้ว่าถ่ายรูป
ไปเรื่อยๆนะ ดูทาง ดูทางต่อจากนี้ โอ้โห ตอนนี้เราพอเราเข้ามาถึงเราขึ้นมาถึงข้างบนนะฝนตก ฝนตกพอดีเลย ถึงจุดหมายแรกแล้วนะครับเขาหัวหมวก เป็นก้อนหินแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูไกลๆว่ายังไง เป็นบรรยากาศนะครับ แล้วก็หินก้อนนี้จะมีภาพเขียนโบราณเขาว่างั้นนะ ไม่รู้ใช่เปล่านี่ครับ
ควายสองตัว
เขียนอะไรตรงนี้เห็นไหมใช่ เดี๋ยวเรามาดูภาพเขียนใกล้ๆนะครับ นี่
The Journey เนาะ ทำช่อง
ตอนนี้เรากลับมาถึงจุดสตาร์ทแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นตรงสะพาน เดี๋ยวรอสมาชิกอีกสองคนนะครับว่า ที่ไหนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป อีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็มาดูว่าวันนี้ จะไปครบสามเส้นทางหรือเปล่าเดี๋ยวเจอกัน เป้าหมายต่อไปนะครับเราจะไปน้ำตกสลักใดครับ ไปอีกประมาณ สองจุดห้า กิโลไปกลับ ห้า กิโลนะครับเดี๋ยวเราไปกัน ไปตอนนี้สมาชิกเราเหลือสองคน นี่ครับเดี๋ยวตุ้ย
ต้องดู before กับ after คุณหนวดนะครับ เละบอกเลยว่าเละ
เดี๋ยวให้ดูว่า
เสื้อขาวเนี่ยกลายเป็นเสื้อสีเทาไปแล้ว
กลับจากน้ำตกนี้จะเหลือสมาชิกกี่คน <laughs> ไปไปกันต่อน้ำตก สองจุดห้า กิโลไปกลับ ห้า กิโล สำหรับทางขึ้นมาน้ำตกนะครับ ก็จะเป็นทางขึ้น ยาวๆเลย ตลอดสองกิโลเนี่ยขึ้นล้วนๆเลยครับ แล้วก็มาง่ายไม่หลงแน่นอน แล้วก็มีป้ายบอกทาง ตลอด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลงครับ แต่น่าเสียดายวันนี้ฝนตกอาจจะไม่ได้ไปถึงผานางดำนะไม่ครบ เส้นทางเขาตีนไก่อาจจะได้แค่ น้ำตก เดี๋ยวทริปหน้าเรามาแก้มือใหม่ เราจะไปครบทั้ง สามตีนไก่ เนื่องจากว่าเรามาตอนที่พายุ เข้าพอดีครับ ฝนเลยตกตลอดทั้งวัน ทางก็เลยแฉะ เลยตัดสินใจกันว่า จะมาแค่น้ำตกแล้วก็กลับครับผม ผ่านซุ้มต้นไม้นะครับแสดงว่าใกล้ถึงน้ำตกแล้ว ไปแล้วนะครับแล้วก็มาถึง น้ำตก หลักใดจนได้ เราไปดูน้ำตกเอาเท้าแช่น้ำเย็นๆเลย ไปอีกยังไม่ถึง เราเดินไปดูกัน สวยมากครับ น้ำตกสลักไม้ สวยสวย คุ้มค่ากับการเดินมามากเลย ตกครับตอนนี้น้ำเย็นสดชื่นมาก เราเดินดูใกล้ๆ ไปครับไปกันต่อกลับ ได้เวลากลับ ที่น้ำตกนะตรงนี้ฟ้าอยู่เทิร์นเราเลี้ยวกลับตรงนี้ ไปกันต่อ แต่เส้นทางจากนี้จะเป็นทางดาวฮิลไปเรื่อยจนกว่าจะถึงจุดสตาร์ทของเราเลย เป็นทางวิ่งง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราวิ่งกัน ไป โอเคครับเรากลับมาถึงจุดสตาร์ทแล้วนะครับ บริเวณสวนเพาะชำ จังหวัดนครนายกนะครับ นี่เราเสียดายมากเลยที่ไม่ได้ไปครบทุกเส้นทางนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร โอกาสหน้าเดี๋ยวเรา มาวิ่งกันใหม่ โอเคตอนนี้เรามีเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ เรารีบวิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะให้ ไปถึงพระพุทธรูปไปวัดข้างบนนะครับ เราจะได้วิ่งลงไป ยังพอมีเวลาอีกแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันว่า พระพุทธรูปด้านบน จะสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับข้างบน ครับอันนี้นะครับก็เป็นทางขึ้นไป ผา ผาเลยนะ ผานางดำ นี่ก็เป็นพุทธรูป ใหญ่นะครับ ถ้าเราเดินไปดูข้างหน้ากัน ครับอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปใหญ่นะครับ เพื่อนๆที่มาวิ่งที่นี่สามารถขึ้นมาไหว้พระที่นี่ได้นะครับ พระพุทธรูปใหญ่มาก นี่ครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ วิ่งมาได้ประมาณสิบกิโลครับสิบกิโลพอดีทีนี้เรากำลังจะกลับไปที่จอดรถอีกรอบนึงแล้วก็ กลับไปแคมป์กันนะครับ สำหรับวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไปไม่ถึง ตีนที่สามจนถึงผา นางดำนะครับแล้วก็ มาถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ก็อย่างดีนะครับ โอเคครับสำหรับ การวิ่งเทรลที่เขาตีนไก่นะครับจังหวัดนครนายกวันนี้ก็ จบลงไปแล้วนะครับ ถึงจะไม่ ครบลูปแต่ก็ ทำเต็มที่แล้ว ครับสำหรับ Per The Journey อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า จะไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่อง Per The Journey ด้วยครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าไปละบ๊ายบาย